สวัสดีครับที่ความห่างทางเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียนะครับเริ่มขึ้นตั้งแต่ที่โซเวียตนี่ล่มสลายลงไปรัสเซียก็พยายามประคองอาการเทคโนโลยีของรัสเซียสืบต่อมาจากโซเวียตแน่นอนว่ามันหยุดนิ่งมานานแล้วนะครับแต่ว่ารัสเซียจะแสดงอาการนี้ไม่ได้ก็คงไว้ซึ่งอำนาจมีความจำเป็นสำหรับรัสเซียเป็นอย่างยิ่งพ่อไม่มีเงินทองจะกองให้จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือหาวิชาความรู้เป็นคู่มือเพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกายนะครับถ้าโซเวียตเป็นคนเนี่ยก็คงจะพูดแบบนี้กับรัสเซียลูกอย่างรัสเซียก็คงนั่งฟังแล้วก็กระดกวอดก้านี่ไปด้วยนะครับโซเวียตไม่มีเงินทองจะกองให้แต่ว่าสิ่งที่โซเวียตกองไว้ให้ก็คือยุทโธปกรณ์มากมายขายกินนั่นคือสิ่งที่รัสเซียทำแล้วครับลูกค้าไม่ใช่ใครที่ไหนอาเจ๊กข้างบ้านอย่างจีนนั่นเอง หลังจากที่รัสเซียนี่ประคองตัวได้การที่จะมีอำนาจทางเศรษฐกิจต่อคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับก็ต้องใช้อำนาจทางการทหารเท่านั้นและก็เป็นสิ่งเดียวที่รัสเซียพอจะทำได้ก็โดยใช้บารมีเก่าๆของโซเวียตอันนี้รวมถึงอาวุธเก่าๆของโซเวียตด้วยนะครับพอแบกอาวุธออกมาจากหลังม่านเหล็กมาเจอกับโลกภายนอกรัสเซียก็เริ่มรู้ว่าตูเก้าสิบ su ยี่สิบเจ็ด ตูหนึ่งหกศูนย์ และก็ตูยี่สิบสองเนี่ยอันนี้มันเป็นวัตถุโบราณไปแล้วนะครับมันเหมือนเอา Honda Nova อาร์ เอส Super ไปออกชิปกับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ Rebel ห้าร้อย แล้วก็ ซี บี หนึ่งพัน นะครับมันห่างกันจนเกินไปใครไม่อายกูอายบริษัทซุคฮอยคงคิดแบบนั้นจึงพยายามพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ออกมานะครับออกแบบภายนอกลอกกันได้แต่ว่าเทคโนโลยีระบบเครื่องยนต์นี้ลอกกันไม่ได้และมันก็เป็นข้อจำกัดของรัสเซียแล้วครับตราบใดที่รัสเซียเนี่ยยังใช้ Windows เจ็ด อยู่อันนี้มันก็ยากอันนี้มองจากความเป็นจริงนะครับมันอาจจะเป็นการดูแคลนรัสเซียจนเกินไปแต่ว่าไส้ในนี่มันเป็นแบบนั้นแต่ว่าข้อดีของรัสเซียคือระบบพื้นฐานที่พอจะมีมาตั้งแต่ยุคของโซเวียตไม่ได้มาสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับการอัปเกรดจากโซเวียตจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของรัสเซีย su สามสิบ su สามสิบสี่ su สามสิบห้า คือการพัฒนาขึ้นมานะครับการที่รัสเซียยึดแบบของ su ยี่สิบเจ็ด นี้เอาไว้เพราะว่าข้อจำกัดของการออกแบบนั่นเองไม่กล้าฉีกออกไปมากนักส่วนระบบภายในจอแสดงผลอันนี้รัสเซียได้มาจากฝรั่งเศสนะครับโดยประสิทธิภาพการออกแบบของ su ยี่สิบเจ็ด ที่มีความคล่องแคล่วนี้อยู่แล้วทำให้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นแต่ก็อยู่แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสก็คงไม่เอารุ่นล่าสุดนี้มาให้จนซุคฮอยนี่สร้าง su ห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็ฉีกออกจาก su ยี่สิบเจ็ด แบบสิ้นเชิงอันนี้มันมีความท้าทายเป็นอย่างยิ่งนะครับ su ห้าสิบเจ็ด นี่ดูสวยทันสมัยแต่ว่าการวางเครื่องยนต์ก็ไม่กล้าฉีกออกจาก su ยี่สิบเจ็ด มากนักยังคงไว้ภายใต้รูปร่างหน้าตาที่ดูทันสมัยของ su ห้าสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าภายในโดยเฉพาะระบบการบินก็ยังใช้ไฮดรอลิกส์เหมือนเดิมเหมือนกับ su ยี่สิบ สิบเจ็ด แน่นอนว่าสมัยนี้มันไม่ได้แล้วนะครับ ระบบไฮดรอลิกนี่มันต้องเป็นไฟฟ้าแล้วในยุคนี้ หรือว่า Fly by Wire ซึ่งเครื่องบินยุคที่สี่ก็ใช้กันหมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะอิสราเอลนี่ใช้มานานแล้ว ระบบการบินแบบ Fly by Wire มันมีความเสถียรและก็แม่นยำกว่าระบบไฮดรอลิกซึ่ง su ห้าสิบเจ็ด เครื่องบิน stealth เนี่ยควรจะมีมันนะครับ และต้องมี หรือทำไมก็คือสิ่งที่รัสเซียนี้ทำนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งของความล่าช้าของการเข้าประจำการ su ห้าสิบเจ็ด นะครับ และสิ่งหนึ่งที่รัสเซียถูกมองว่าเชี่ยวชาญและก็ชำนาญการพิเศษก็คือขีปนาวุธนะครับ รัสเซียนี่พัฒนาขีปนาวุธขึ้นมานี่มากมาย โดยเฉพาะขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่า hypersonic ทั้งหลายนะครับ มันดูทันสมัยจากรูปร่างหน้าตา แต่ว่าจากข้อมูลมันก็คือขีปนาวุธอิสกันเดอร์ของโซเวียต ที่รัสเซียนี่เอาไปใช้กับเครื่องบินนะครับ โดยการลดน้ำหนักหัวรบนี่ลงไป แล้วก็เพิ่มแรงขับ ขีปนาวุธตระกูลคินเซา มันก็คืออิสกันเดอร์แปลงร่างนั่นเองนะครับ แน่นอนว่ามันมีความอันตรายยิงถูกและก็ตาย แต่ว่าเรามองในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งรัสเซียเนี่ยพยายามพัฒนาอยู่ แต่ว่าภาพหรือว่า image ที่ออกมานี่ต้องไม่เป็นแบบนั้น รัสเซียต้องเหนือชั้นเป็นผู้นำมหาอำนาจทางการทหารนะครับ รัสเซียถูกมองว่าเป็นงูเห่าอสรพิษร้าย ภาพที่ออกมาต้องน่าเกรงขาม ภาพจำก็คือการล่าเหยื่อนะครับ ที่เหยื่อเนี่ยหมดทางสู้ โดยเฉพาะหนูนาแล้วก็หนูพุก แต่ว่าไม่มีใครจำตอนงูเห่าเนี่ยปะทะกับพังพรแล้วครับ ว่างูเห่าอสรพิษร้ายเนี่ยมันสิ้นลายหมดสภาพขนาดไหน แต่ยังไงนะครับรัสเซียเนี่ยก็ต้องสู้ต่อไปมันถอยไม่ได้ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมินอองไลก็สนับสนุนอยู่แล้วครับ ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียสร้างความฮือฮาแล้วก็เกลียวกราวโดยการเปิดตัวเครื่องบิน stealth ขนาดเล็กเครื่องยนต์เดี่ยวแล้วครับ ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ แต่ก็ได้รับฉายาว่า Checkmate แปลเป็นไทยให้พอเข้าใจว่ารุกฆาต ในตอนนั้นมันเป็นต้นแบบอยู่เอามาโชว์เฉยๆนะครับ ล่าสุด ยู เอ ซี หรือว่า United Aircraft Corporation ของรัสเซียได้กล่าวเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนว่าได้สร้าง Checkmate ต้นแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ สองถึงสาม ลำ อันนี้นับว่าเป็นความคืบหน้าของโครงการนะครับ บริษัท ยู เอ ซี เป็นบริษัทการบินแล้วก็อวกาศและการป้องกันของรัสเซีย ไม่ใช่บริษัทซุคฮอยนะครับ แม้ว่าจะมีรัฐบาลรัสเซียที่ถือหุ้นอยู่ แต่ก็เป็นบริษัทเอกชน เอาตรงๆ ยู เอ ซี เนี่ยต้องการพัฒนาเครื่องบินเพื่อการส่งออกแล้วครับ ไม่ต้องการหยุดอยู่กับที่เหมือนกับซุคฮอยแล้วก็มิโกยัน ยู เอ ซี สามารถหาพันธมิตรอย่าง ยู เอ อี ได้ แล้วก็หวังว่า ยู เอ อี เนี่ยจะเป็นลูกค้ารายสำคัญ แน่นอนว่า ยู เอ อี ก็คือนายทุนนะครับ ยู เอ ซี ต้องการสร้าง Checkmate มาทำตลาดโดยเฉพาะลูกค้าที่เคยใช้ mig ยี่สิบเก้า ซึ่งก็พอจะมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้มันต้องฉีกแนวแล้วละครับ หลังจากที่มิโกยันเนี่ยทำ mig สามสิบห้า มาเสนอแล้วไม่ได้ผล เพราะว่า mig สามสิบห้า หากินง่ายเกินไปนะครับ มันแทบไม่ต่างจาก mig ยี่สิบ สิบเก้า ลูกค้ามีกว่า ยี่สิบ ประเทศต้องการเครื่องบินขนาดเล็ก Checkmate จะเป็นเครื่องบิน stealth นะครับที่มีเครื่องยนต์เดี่ยวลำแรกของโลกที่มีเครื่องยนต์แบบ Thrust Vectoring ก็คือปรับไอพ่นได้ แล้วก็สามารถทำ Super Cruise ได้ก็คือบินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ใช้ After Burner แน่นอนว่าแบบนี้ไม่มีอยู่ใน f สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกานะครับมาแบบเหนือชั้น แล้วก็ Checkmate จะเป็นเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยวลำแรกในรอบ สี่สิบ ปีของรัสเซีย ยู เอ อี คาดว่าจะผลิตจริงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ส่งมอบได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เป็นความคืบหน้าของ Checkmate ที่เริ่มสร้างต้นแบบจริงๆแล้ว เอาจริงแล้วละครับ หลังจากที่เช็คเรตติ้งแล้วมีคนสนใจเยอะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตคือเครื่องยนต์ มันจะเป็นของ mig ยี่สิบเก้า หรือเปล่า เพราะว่า มิกก็มีเครื่องยนต์แบบ Thrust Vectoring นี่เหมือนกัน ทรงเดียวกัน อันนี้น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่สนใจ mig สามสิบห้า ส่วนหนึ่งก็มาจากเครื่องยนต์นั่นแหละครับ แล้วมันก็เป็นข้อจำกัดของรัสเซีย ส่วนตัวแอดมินเนี่ยคิดว่า Checkmate มันก็คือ mig ยี่สิบเก้า เครื่องยนต์เดี่ยวนะครับ แม้ว่า ยู เอ ซี เนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินการเหมือนเหมือน mig ยี่สิบเก้า แปลงร่าง ก็เพื่อลบภาพ mig ยี่สิบเก้า นี้ออกไปนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า Checkmate จะลบออกไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็เพื่อตลาดลูกค้าที่ไม่ต้องการ mig สามสิบห้า ซึ่ง mig สามสิบห้า ก็แปลงร่างมาจาก mig ยี่สิบเก้า นี้อีกทีนะครับ รัสเซียอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี และก็ต้องการออกจากร่มเงาของโซเวียต แต่ว่าความจริงก็ออกมาทั้งหมดนี้ยังไม่ได้นะครับ ส่วน ยู เอ อี ที่เป็นพันธมิตรที่รัสเซียคาดว่าจะเป็นลูกค้าสำคัญ อันนี้มันก็ไม่ง่าย เพราะว่าระบบอาวุธแล้วก็การเมืองของ ยู เอ อี ผูกอยู่กับซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วก็ซาอุเนี่ยผูกอยู่กับสหรัฐอเมริกา ยู เอ ซี หวังทุนจาก ยู เอ อี นี่ทำได้ แต่ว่าหวัง ยู เอ อี เป็นลูกค้า อันนี้มันไม่ง่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้ารายเล็กของรัสเซียมากกว่า ว่า Checkmate จะไปต่อได้ไหม น่าสนใจจริงไหม ถ้า Checkmate เดินตามรอย su ห้าสิบเจ็ด ก็คือยืดเวลาออกไปเนี่ย อันนี้ไม่น่าแปลกใจอะไรนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้น Checkmate ยังมีโอกาสแปลงร่างได้อีกครั้งนะครับ